สวัสดีครับพี่สันดมครับวันนี้ชีวิตของเราสองคนเริ่มตอนบ่ายสองกว่าๆครับเอ่อเมื่อเช้าพิมพ์กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ก็คงต้องสลบไป ครึ่งวันอ่ะผมออกไปซื้อของแป๊บเดียวกลับมาแบบ พิมพ์แบบหลับไปแล้วเรียบร้อยนี่มีชุดมาอวดมีคนอุปการะคุณมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ import จากญี่ปุ่น
แม่เลี้ยง
ใส่พอดีตัวเลยอ่ะชอบมากคือปกติผมแบบไม่ค่อยซื้อเสื้อเองไงคือแบบประมาณว่า ไปร้านอ่ะอยากจะได้เสื้อแต่ว่าเอ้ยยังจะเอาดีไม่เอาดีวะแต่ว่าเออมาได้พิมพ์ใจแบบเลือกให้แบบคือผมเป็นคน จับคู่ไม่เป็นอ่ะจับคู่
Mix and Match
ของเสื้อกับกางเกงอะไรเงี้ยไม่เป็นวันนี้เราคงอยู่แถวๆบ้านแหละคงไม่ได้ไปไหนหรอกประเด็นก็คือช่วงหลังๆเนี่ยไม่ใช่ช่วงหลังสิตั้งแต่ผม vlog มาเนี่ย vlog นะตั้งแต่ผม vlog มาเนี่ยก็มีคนถามเข้ามาเยอะ ผมว่าเยอะมากนะคำถามอันดับต้นๆเลยก็คือ ผมใช้กล้องอะไรในการ vlog ใช้ Pole อะไรก็มีถามใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อใช้เลนส์อะไรเพลงเอามาจากไหนก็คือ process ตั้งแต่ผมถ่ายจนออกมาเป็นคลิปใน YouTube ที่ผมอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย คือมีคนถามหมดเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทั้งหมดเลยว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายทำบ้าง พิมพ์เสริมสวยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะชื่อร้านพันธิพานะครับเสริมสวยทุกอย่างทุกอย่างจริงๆผมเพิ่งรู้เนี่ยอยู่เอกมัยซอยสิบเก้าที่แบบ เฮ้ยแม่งมีร้านนี้อยู่บนถนนเส้นนี้ด้วยผู้หญิงเยอะมากเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าถ่ายไปแม่งต้องโดนด่าแน่นอนอ่ะผมเห็นผู้ชายประมาณสามคนรวมผมนะในร้านแล้วมีผู้หญิงประมาณสักผมว่าเกือบร้อยอ่ะในนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
Two hours later.
อ่าโอเค หลังจากที่เราทำธุระกันมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องทำตามคำสัญญานะครับที่ให้ไว้นะครับ อันนี้ก็คือของทั้งหมดนะครับที่ผมใช้ในการทำ vlog เลย อาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ แต่ก็จะมีบางตัวที่ใช้แบบบ่อยๆนะครับ อันแรกนะครับ ผมขอแนะนำอันที่แบบ ใช้น้อยมากนะครับ e-camera ครับ e-camera นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยซื้อเพราะ หนึ่งเพื่อนขาย สอง อยากจะได้มันมาครอบครองสักตัวหนึ่งหลังจากที่ได้ Hero สาม Plus มาแล้วนะครับ อยากได้เป็นกล้องตัวที่สองนะครับ แต่ ซื้อมาแล้ว ผิดหวัง เล็กน้อยถึงปานกลาง เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ย มันยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะตอนนั้นน่ะก็เลย ก็เลยเลิกใช้ไป คือใช้ได้แป๊บเดียวถ่ายได้ครั้งสองครั้งก็เลิกใช้แหละ ถัดมาครับ Hero สาม Plus ครับ Hero สาม Plus นะครับ เป็นตัวที่เป็นกล้องตัวแรกเลยนะครับ ที่ที่ได้ใช้ เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะฮะเอ่อผมก็จะไปเที่ยวกับภรรยานี่แหละ แล้วก็อยากจะหากล้องสักตัวหนึ่งที่แบบถ่ายแล้วแบบวายวายอ่ะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปขอร้องให้คนอื่นถ่ายให้เรานะครับ กล้องตัวนี้นะครับผมซื้อมาเพื่อใช้ในการถ่ายรูปนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของมันเนี่ยที่ออกมาก็คือใช้ในการถ่ายวีดีโอ ถ่ายพวก adventure ถ่ายพวกกีฬา extreme อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมใช้ในการถ่ายรูปซึ่ง ก็ใช้โง่ๆไปนะ แต่หลังๆเนี่ยผมใช้ในการถ่ายวีดีโอ ซึ่งแบบพอถ่ายมา เฮ้ย ลองเอามาตัดต่อดู เฮ้ย เออ เออ มันดีว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพัฒนาตัวเองด้วยการจากการถ่ายรูปภาพปกติเนี่ย มาเป็นการถ่ายวีดีโอเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ชอบมากผมใช้มาสามปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ผมมีแบตอยู่นี่ สี่ก้อนครับ โหแบบ คือ คือใช้แบบบ่อยมากจนแบบต้องซื้อแบต ซื้อแบต ซื้อแบต แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้งสี่ก้อนเนี่ยเสื่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ได้แค่ก้อนละประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่นะ ไม่ใช่แบบยังไม่ใช้นะ ใช้อยู่เลยเพื่อที่จะได้แบบมุมกล้องที่แตกต่างออกไปนะครับ อ่า นี่ครับตัวล่าสุดเลยครับ Hero ไฟว์ Black Edition ครับ ตัวนี้นี่สุดยอดจริงๆ แบบคือผมประทับใจโคตรประทับใจเลย ที่ผมไม่ได้ซื้อ Hero สี่ นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Hero สาม Plus Black Edition ของผมเนี่ย มันยังใช้การได้ดีอยู่นะครับ ก็เลยข้ามสีไปนะครับ ในเมื่อห้ามันออกมาแล้วเนี่ย ของมันต้องมีครับ ของมันต้องมี ก็แบตเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ถ่าย สี่ เค ได้ โอ้โห แบบสนุกสนานกับการใช้อ่ะ แล้วก็อุปกรณ์ของ GoPro เนี่ย ถือว่าเพียบครับ คือมีหมื่นหมดหมื่นอ่ะ เพราะว่า accessory ของ GoPro เนี่ย ไม่ได้ถูกเลยนะครับ อย่างบางชิ้นเนี่ยพุ่งไปถึง สองพัน กว่าบาท แล้วก็ต่ำๆก็จะมี เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ ก็อุปกรณ์เพียบครับ แนะนำอุปกรณ์นิดนึงครับ ก็จะมี headband ครับ ที่คาดหัวใส่หัวนะครับ แล้วก็มี wrist นะครับ ใส่ข้อมือนะฮะ มีที่ติดกับตัวข้อต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นพวกจักรยานอะไรพวกนี้นะครับ น็อตเนิร์ดที่ของที่ไขเป็นเฟรมอะไรเนี่ย มีเยอะแยะหมดนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ เป็น ตัว suction cup นะครับตัวนี้ เป็นที่แบบติดกระจกติดรถติดโอ้โหแบบสนุกสนานมากตัวนี้นะครับ เวลาใช้นะครับมันติดแน่นมากครับดึงไม่ออกเลยอ่ะคือติดรถแล้วแบบวิ่งเร็วยังไงไม่มีปัญหาเลยครับ ตัวนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นเซตที่มันให้มาโอเค อันนี้คืออ้ออีกอย่างหนึ่งเป็น Pole นะครับ ตอนนี้ผมเลิกใช้แล้ว แต่ว่าเก็บเป็นที่ระลึกแล้วกัน เพราะว่า มันเป็นความทรงจำที่ดีนะฮะอันนี้อ่าโอเค อันนี้ก็คือตัว accessory แล้วก็ตัวกล้อง GoPro ทั้งหมดนะครับที่ผมมีนะ เดี๋ยวเราย้ายมาตัว ดี เอส แอล อาร์ นะครับที่ผมใช้ในการ vlog ของผมนะครับ Canon 70D ครับ ตัวนี้นี่ลูกรักเลยโคตรรักรักมากนะครับ คือคือไม่ได้กระแดะนะ แต่ว่า สีของภาพมันไม่ได้มัน มันแตกต่างจาก ดี เอส แอล อาร์ โดยสิ้นเชิงอะ่ะ คือแบบ ก็เลยต้องตัดใจซื้อ 70D มา เพราะว่ามียูทูบเบอร์ที่นิวยอร์กคนหนึ่งใช้เนี่ย แล้วแบบ เฮ้ยผมโคตรชอบชอบมากก็เลยซื้อตามนะครับ ตอนนี้เขาขยับไป แปดสิบ ดี มี ห้า ดี อะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็เนี่ย ตัวเนี้ยผมพอใจมากที่สุด ผมมีแบตเตอรี่ของกล้องอยู่ สาม ก้อนด้วยกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบตเตอรี่เวลาถ่ายวีดีโอเนี่ย มันหมดเร็วมากอะ่ะ มันหมดโคตรเร็ว แล้วแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ย สองพันนะครับ สองพัน กว่าบาท คือ คือเวลาจะซื้อต้องตัดใจซื้ออ่ะ คือมันมีความจำเป็นจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปแบบ สมมุติไปตั้งแต่เช้าบ่ายสองแบตหมด แล้วแบบกำลัง peak เลยโหแบบงานกำลังได้เลย อดครับ ก็เลยต้องซื้อแบตสำรองมาสามก้อนด้วยกัน ตอนนี้ผมฟรีแลกกับสามก้อนนะครับ แต่ว่าก็ก็ยังไม่ทราบว่าแบตจะเสื่อมเมื่อไหร่นะฮะ แล้วก็เลนส์ที่ผมใช้นะครับ จะมี fix ห้าสิบครับ เอ่อ สิบแปดห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ อันนี้นี่ตัวเด็ดเลยครับ สิบ สิบแปด นะครับ ตัวที่ผมใช้ในการ vlog แบบทุกครั้งต้องมีตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ต้อง vlog กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเลนส์ตัว สิบ สิบแปด เนี่ยพอติดไปกับกล้องแล้วเนี่ย มันไม่ได้วายเท่า GoPro แต่ว่ามันวายพอที่จะเห็นหน้าผมแล้วก็background ด้านหลังของผมนะฮะ คือ happy มากกับตัวนี้ ตัวนี้แบบไม่แพงเลยนะครับ คือแบบซื้อมาแล้ว happy มากถูกใจสุดๆนะฮะ เอ่อมาถึงกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็น semi-pro ครับ แต่ว่ามันมีข้อดีก็คือจอมัน flip ได้นะครับ ผมอยากจะมอนิเตอร์ตัวผมเองนะครับ แล้วก็background ด้านหลังของผมทั้งหมดนะครับ เวลาถ่ายเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาแก้มาแบบถ่ายแล้วถ่ายอีก หรือว่าถ่ายเสร็จแล้วมาดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เราถ่ายไปมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนถ่ายไปผมก็เห็นสถานการณ์ข้างหลังได้เลย happy มากตัวนี้ flip ได้เจ๋งสุดๆนะครับ แล้วก็ตัว pole ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Sirui หรือว่า Sirui นี่แหละ ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เนี่ย คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เล็งตัวนี้ไว้นะกล้องของผมนะครับ มันจะมี plate อันหนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับทำให้ไปติดกับขาตั้งกล้องได้นะครับ เอ่อตอนที่ผมซื้อมานะครับ ผมไม่ได้สังเกตตัวนี้เลย คือผมก็แบบอาจจะแบบต้องถอดเข้าถอดออก แต่ว่าพอแบบเหลือบไปเห็นตัวนี้นะครับ ต้องเข้าไปเปลี่ยนอ่ะ ผมแค่เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับพัวเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียว เฮ้ยเนี่ยมันใช้ได้เลยแบบโอ้โหกล้องแบบอยู่แน่นเลยสุดยอด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันกางขาได้นะครับ มันยืดความยาวได้ด้วย ยืดได้ด้วยเนี่ย และที่สำคัญหัวข้างบนนะครับ หัวบนนี้เนี่ยมันเป็นหัวบอล แล้วก็สามารถที่จะหมุนกล้องได้เลยอ่ะ หมุนไปทางไหนก็แบบ ติดใจมากตัวนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่จำเป็นต้องพกขาตั้งกล้องแล้ว ถึงแม้มันจะสั้นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกางขาได้ หัว อย่างนี้เลย คือมีคนถามผมมาเยอะมากนะครับ ว่าผมใช้กล้องอะไรในการ vlog นะครับ ก็อันเนี้ย เจ็ดสิบ ดี เนี่ยลูกรักของผมเลย พอเขารู้นะครับว่าผมใช้ เจ็ดสิบ ดี ในการถ่ายเนี่ยเขาก็ถามผมว่าผมถือไหวเหรออะไรเงี้ย ก็ ผมว่าไหวนะ ก็ทำมา สี่สิบห้าสิบ อันแล้วผมก็ถือไหวนะ ก็ไม่ได้ถือตลอด ถือบ้างพักบ้างนะครับ ถัดไปครับ เป็นตัวไมโครโฟนครับ ซึ่งผมให้ความสำคัญกับเสียงเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ เจ็ดสิบ ดี ในการถ่ายนะครับ แล้วผมไม่มีไมโครโฟนนะฮะ คือก็ใช้ไมโครโฟน built-in ที่กล้องไปเนี่ย ภาพที่ออกมาแจ่มครับ แต่ว่าเสียงที่ออกมาห่วย แบบ คือใช้ไม่ได้เลยอ่ะ อย่า ถ้าเกิดว่าเราถ่ายวีดีโอในห้องในห้องปิดอะนะ ผมโอเคนะ แต่ว่าแต่พอเราออกไปข้างนอกเนี่ย ออกไปในที่สาธารณะเนี่ย มันมีทั้งลม มีทั้งคน ซึ่งแบบ ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยอ่ะ นี่ เรากำลังจะมุ่งหน้ากับโรงแรม แรงมาก ไว้เจอ ก็เลยตัดสินใจซื้อไมค์มานะครับ ตัวนี้เป็น RODE ViDEO MIC GO นะครับ นี่เลย RODE ViDEO MIC GO นะครับ เป็นไมโครโฟนซึ่งราคาไม่แพงมาก ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงมาก แต่ผมประทับใจในคุณภาพที่ผมได้นะครับ อันนี้ตัว สองพัน กว่าบาทนะครับ เกือบ สามพัน มันจะมีตัว ห้าพัน เก้าพัน ซึ่งแบบตัว เก้าพัน เนี่ยที่ผมไปดูเนี่ย ราคาที่สูงขึ้นไปเนี่ยกับคุณภาพที่ได้เนี่ยมันมันยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ คือตัว เก้าพัน เนี่ยมันใส่ถ่านตัดเสียงได้นะครับ แต่พอผมมาลองตัว RODE ViDEO MIC GO ตัวนี้นะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อถึง เก้าพัน ก็ได้ ก็ ใช้ตัวนี้ไปก็ได้นะครับ เวลา vlog นะครับก็ ติดเข้ากับหัวกล้องเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตจะหมดนะครับ ตัวนี้นี่ไม่ใช้แบตนะครับ ก็เสียบกับหัวกล้อง แล้วเราก็ vlog นี้ได้เลย คือแบบเสียงเนี่ย เสียงที่พูดตรงๆกับกล้องเนี่ย มันก็จะเข้าไปในกล้องได้เลย ตัว RODE ViDEO MIC GO ตัวนี้เนี่ย ผมประทับใจ แล้วก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนนะครับ ยังแบบใช้ไปอีกนานชัวร์ๆ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์การรีวิวตัวอุปกรณ์ของผม ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับ เป็น pole นะครับ ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์หรืออยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ของผม หรือว่าในการทำวิดีโอของผมนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมก็จะมาบอกว่า ผมใช้อุปกรณ์อะไรในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์ ทั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็เพลงนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืม subscribe ใน channel ของผมนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับผม Mission สองเสร็จแล้วเรียบร้อย ขาวไหม
แดงเลย
<laughs> แดงเลยเหรอ
ชมพูเลย
อะไรแดงอ่ะ
แก้ม
อ๋อเหรอโอเค